สวัสดีวันอังคารที่ 26 เมษายน 2565 นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสมาชิกทุกท่าน สบายดีกันอยู่นะครับ พอร์ตการลงทุนก็ยังสวยงามถูกต้องไหมครับ ฟ้าสดใสสวยงามยังถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้บอกกันไว้ว่าราคาทองคำมีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับ 1,890 เหรียญแล้วห้ามหลุดนะครับมีข้อแม้ว่าห้ามหลุดนะครับ เมื่อวานได้บอกเอาไว้ที่ไลฟ์สดของเมื่อวานนี้ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้าง ราคาทองคำเหมือนจะไม่ดื้อเลยนะครับ ลงมาเรื่อยๆ เดินลงมาเรื่อยๆ แบบใจเย็นมากครับ แล้วก็ลงมาทดสอบที่โลทำไว้ต่ำสุดที่ 1,891 เหรียญนะครับ ตรงนี้แล้วก็ rebound ขึ้นมาเนาะเหมือนว่าง่ายจริงๆนะครับ แล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ครับ ฝากแชร์ตามเพื่อนๆกันเข้ามาด้วยนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะ แชร์สำคัญมากนะครับ สมาชิกทุกท่าน ถ้ายังไงเนี่ยเราถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับ ให้ผู้อื่นเนาะ ถ้าเราแชร์แล้วให้ความรู้กับผู้อื่น ได้รับรู้ได้รับฟังด้วย เราก็จะได้บุญกุศลนั้นนะครับ ไม่ว่าศาสนาใดสามารถกดแชร์เพื่อแบ่งปันได้นะครับ ไม่มีข้อแม้ครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม สามารถกดแชร์ได้ครับ ไม่มีข้อแม้ว่าจะผิดกฎศาสนาไม่มีนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านแบ่งปันด้วยกันนะครับ เราเป็นคอร์สสอน เพราะฉะนั้นคอร์สสอนของเราก็ควรให้คนได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับเราเยอะๆนะครับ เยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สอนกันไปทุกวันทุกวันที่หน้าเพจแบบนี้นะครับ ด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ ตรงนี้เป็นเทคนิคที่มีในหนังสือมีทั้งหมด 5 เทคนิคนะครับ หนังสือเล่มนี้มีเทคนิคทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันนะ อันนี้ทุกท่านก็ไปหาซื้อมาเป็นเจ้าของไว้ได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ลงทุนเพียงเล็กน้อย ท่านก็จะมีหนังสือในครอบครองและสามารถนำมาเรียนรู้กันที่หน้าเพจแบบฟรีๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้อย่าลืมครับ ใครมีแล้วหยิบขึ้นมาครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านอาจจะต้องมีเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ เพราะเราจะใช้ Fibonacci Number มีใครยังไม่รู้จักบ้างครับ Fibonacci Number ตัวเลขมหัศจรรย์จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราเป็น1ใน 5 เทคนิคที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ หน้าไหนเอ่ย เราเปิดดูเลยครับ Fibonacci Number ก็จะอยู่ในหน้า ในหน้าที่ 71 นะครับ ในหน้าที่ 71 นะครับ สารบัญบอกไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านเปิดเลยครับ Fibonacci Number หน้า 71 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านใครเข้ามาแล้ว รายงานตัวเข้ามาครับ แชร์เพื่อการแบ่งปันไปด้วยกันครับ บุญใครทำใครได้ครับ เพราะฉะนั้นเราช่วยกันแชร์ครับ คอร์สเราเป็นคอร์สสอนเนาะ ไม่ใช่คอร์สส่งซิก เพราะฉะนั้นถ้าเราแชร์ไปมันจะเป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ ไปต่อเลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน เปิดมาเลยครับที่กราฟราย day กราฟราย day วันละแท่งบอกอะไรกับเราบ้าง เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำปิดเป็นแท่งแดงนะครับ แท่งแดงอวบอิ่มนะครับ แท่งแดงอวบอิ่มเนาะ อิ่มมากเลยนะครับเนี่ย เป็นแดงมาทั้งหมด ถ้าเราเขียวตรงนี้ถ้ามันไม่นับนะครับ เพราะมันเป็น pin bar สั้นๆเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็แดงมาทั้งหมด 4 วันแล้วนะครับ มันแดงมาทั้งหมด 4 วันแล้วนะครับ จากไฮสูงสุดที่ทำไว้เนาะ ตอนนี้ก็ส่งสัญญาณการลงมาทดสอบแนวรับ แนวรับตรงไหนครับ นี่เลยครับ 1,890 เหรียญ ที่บอกไว้เมื่อวานว่าห้ามหลุดเด็ดขาดแนวรับนี้นะครับ แล้วมันก็ลงมาทดสอบที่เท่าไหร่ 1,891 เหรียญนะครับ ฉิวเฉียดมากเลยเนาะ วัดใจกันแบบสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ สมาชิกทุกท่าน วัดใจกันแบบสุดๆไปเลยนะครับ 1,891 เหรียญเมื่อวานนี้ เราไปดูกันที่ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นภาพนั้น นี่คือการลงมาทดสอบแนวรับ 1,890 เหรียญที่บอกไว้นะครับ แนวต้านก็อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ที่เราบอกไว้เมื่อวานนี้ แนวต้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไปไว้เลยที่ด้านบนครับ แนวต้านก็อยู่ที่ 1,998 เหรียญ อันนี้คือแนวรับแนวต้านของราคาทองคำในเวลานี้นะครับ ในเวลานี้ซึ่งทุกท่านรู้กันหมดแล้วเนาะ ตรงนี้เนี่ยกราฟมันเฉลยมาหมดแล้วใช่ไหมครับ ใช่เลย ทุกท่านต่างรู้กันหมดแล้วนะครับ มีใครยังไม่รู้บ้างว่าทองคำมันยังอยู่ในกรอบนี้อยู่ครับ แนวรับก็คือพันอะไรนะ 1,890 ตัวนี้นะครับ แนวต้านก็คือ 1,998 เหรียญตรงนี้นะครับ นี่คือแนวรับแนวต้านของทองคำในตอนนี้ ทดสอบบนไม่ผ่านลงมาทดสอบล่างไม่ผ่าน ขึ้นไปทดสอบบนต่อก็ยังไม่ผ่านนะครับ แล้วตอนนี้ลงมาทดสอบข้างล่างอีกครั้งหนึ่งจะผ่านไม่ผ่านยังไม่มีคำตอบใดๆ แต่เราจะใช้เมื่อราคาลงมาทดสอบแนวรับที่ 1,890 เหรียญ ก็เลยเกิดคำถามถามขึ้นมาว่า ถ้ามันรับอยู่ ราคาจะเด้งขึ้นไปได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ทุกท่านมีคำถามนี้ไหม ถ้าราคาแนวรับนี้มันรับอยู่แล้วราคามันจะเด้งขึ้นไปได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดทุกท่านมีคำถามนี้นะครับ ช่วยกด 5 มาคนละ1ตัวครับ ถ้าใครบอกไม่เคยถามเรื่องนี้เลย ก็กด 0 มาครับ แล้วอย่างไรต่อครับ เราก็มาดูกันด้วย Fibonacci Number นะครับ Fibonacci Number บอกอะไรกับเราครับ เมื่อวานนี้ครับ ที่เราได้ขีดเส้นแนวโน้มเอาไว้นะ เราได้ขีดเส้นแนวโน้มเอาไว้ ยังมีท่านใดจำได้ เดี๋ยวผมจะขีดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือทำไฮไว้ที่เจ้า 1,998 ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลงมาเนาะ แล้วมันก็ลงมาเนาะ แบบนี้ครับ มันก็ลงมาแบบนี้ครับ เราก็ขีดเส้นนะครับ เป็นเทรนแนวโน้มให้ที่มันลงมานะครับ มันก็ลงมาแบบนี้นะครับ พอมันลงมาแบบนี้เสร็จ เจ้าราคามันก็ sideway ออกข้างใช่ไหมครับ เขาก็ sideway ออกข้างแบบนี้นะครับ เขาก็ sideway ออกข้างแบบนี้ หลังจากที่ลงมาใช่ไหมครับ เกิดการ sideway ออกข้างแบบนี้ที่เมื่อวานขีดไว้ให้เนาะ แล้วหลังจากนั้นอย่างไรต่อ หลังจากนั้นก็ลงต่อใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ลงต่อเนาะ ลงต่อแบบนี้ครับ นี่ก็เขาก็ทำตัวน่ารักนะครับ เขาก็ทำตัวน่ารักแล้วเขาก็ลงต่อลงมาแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เหมือนแนวโน้มมันจะกลับขึ้นมานะครับ หลุดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนแนวต้านซะแล้วนะครับ ขึ้นบนแนวต้านซะแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็เลยต้องมาดูกันว่า แล้ว ราคาจะขึ้นไปได้เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็เลยต้องมาหานะครับ มันก็ลงมาทำโลที่ 1,936 ใช่ไหมครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปทำไฮที่ 1,955 นะครับ แล้วย่อลงมาทำโลที่ 1,891 เมื่อวานนี้แบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านรู้เรื่องนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วเราก็ได้ว่าอะไรครับ จุดหัวคลื่นก็คือ จุดหัวคลื่นก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ให้เป็นจุดหัวคลื่นนะครับ จุดเริ่มต้นคลื่นก็คือจุด ให้เป็นตัวอื่นดีกว่า เอา A B C แล้วมันจะไปสับสนกับการนับ Elliott Wave เนาะ เพราะฉะนั้นให้จุดหัวคลื่นเป็นจุด X แล้วกันนะครับ เป็นจุด X จุด X แล้วลงมาจุดท้ายคลื่นเป็นจุด Y นะครับ เป็นจุด Y เอา X ที่ 1,955.66 นะครับ ทุกท่านเครื่องคิดเลขเลยครับ คอร์สของเรานะครับ คอร์สการเรียนรู้ของเรา เราจะเรียนรู้ด้วยเครื่องคิดเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมาดูเครื่องคิดเลขกันดีกว่าเนาะ เอา 1,955 ครับ ลบด้วย low ที่ 1,891 นะครับ ใส่ทศนิยมไปด้วยก็ได้ ถ้าท่านถนัดนะครับ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะทศนิยมมันก็ไม่ได้ทำให้ค่ามันแตกต่างกันเท่าไหร่นักนะ ได้ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,955 ลบ 1,891 นะครับ ก็ออกมาเนาะ ตรงนี้เนี่ยอยากให้ดูคลื่นย่อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลื่นหลักนะครับ คลื่นหลัก มันจะมีคลื่นหลัก มีคลื่นย่อยนะครับ ตอนนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมง เราจึงได้คลื่นหลักออกมาอย่างนี้นะครับ ด้วย time frame ราย 1 ชั่วโมง เราก็จะได้ออกมาว่าการเด้งขึ้นของราคาก็จะเด้งได้ที่เท่าไหร่บ้างครับ เด้งได้ที่ 1,955 ลบ 1,891 ได้ออกมาเท่ากับ 64 นะครับ 64 ส่วนต่างตรงนี้ออกมาที่ 64 นะครับ x ลบ y ได้ 64 ทุกท่านเข้าใจเนาะ <laughs> วิธีการก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ x ลบ y เนาะ ได้ส่วนต่างออกมาเท่ากับ 64 เราก็มาหา Fibonacci ของการ rebound ขึ้นครับ ก็จะ rebound ขึ้นได้ 3 จุดก็คือด้วยหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราเล่มนี้นะครับ ก็จะมีแนวการ retracement นะครับ Fibonacci retracement 3 จุด จุดแรกก็คือ 38.2% นะครับ 38.2% จุดที่ 2 ก็จะ rebound ได้ 50% จุดที่ 3 ก็จะ rebound ได้ 61.8% ทุกท่านใช้เครื่องคิดเลขกดเลยครับ ออกมาได้คนละเท่าไหร่บ้างเอ่ย ได้คำตอบแล้วส่งเข้ามาในไลน์เลยนะครับ 3 จุดนี้ครับ rebound ได้เท่าไหร่ส่งคำตอบเข้ามาเลยครับ อันนี้เป็นคลื่นใหญ่นะครับ คลื่นที่1เนาะ อันนี้เป็นคลื่นที่1นะครับ เป็นคลื่นลูกที่1 เราก็จดไว้ก่อน คือลูกที่1นะครับ ได้ออกมาเท่าไหร่บ้างครับสมาชิกส่งเข้ามาแล้วได้ออกมาเท่ากับ 1938.2% ได้ออกมาเท่ากับ1915นะครับ1915เนาะเพราะนั้นนี่ก็คือจุดแรกของลูกคลื่นนี้นะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีลูกคลื่นที่ย่อยลงไปกว่านี้อีกนะครับ1915 1923นะสมาชิกส่งเข้ามาเราก็เขียนตามกันไปเลย1923แล้วก็ 61.8% ได้1930นะครับนี่ก็คือเป้าหมายการ rebound ถ้าเกิดว่าอันนี้คือลูกคลื่น ที่ราคากำลังเล่นอยู่นะครับกำลังเล่นอยู่นะครับถ้ามันคือลูกคลื่นที่กำลังเล่นอยู่มันก็จะจบที่ตรงนี้นะครับ3จุดนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่การที่เล่นลูกคลื่นนี้เราก็ลงไปดูกันต่อครับที่ time frame ที่เล็กกว่านี้ครับว่า เปิดกราฟใหม่เลยแล้วเราก็ใส่ pivot point เข้าไปนะครับ แล้วเปิดกราฟออกมาที่ลูกคลื่นที่เล็กกว่านี้เราก็ไปดูที่ time frame ราย30นาทีด้วยกันนะครับราย30นาทีบอกอะไรบ้าง ราย30นาทีไม่ได้บอกอะไรเราไปดูที่ราย15นาทีต่อนะครับ ราย15นาทีตรงนี้เราจะเห็นว่า อะไรครับ เห็นว่าสิ่งนี้ นี่คือ high ใช่ไหมครับ 1946 คือ high แล้วก็ 1891 คือ low ถูกไหมครับคือ low ตรงนี้นะครับเป็นคลื่นที่ย่อยลงมาจากที่ 1955 ของราย 1 ชั่วโมงเมื่อสักครู่เนาะเมื่อสักครู่เป็นราย 1 ชั่วโมงอันนี้เป็นราย 15 นาทีนะครับเราก็จะได้ ตรงนี้ออกมานะครับแล้วทีนี้เมื่อเราได้จุด x ออกมาแล้วที่ 1946 นะจุด y เราได้ที่ 1821 นะครับทีนี้เราก็หาส่วนต่างเลยได้ส่วนต่างออกมาเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นลูกคลื่นลูกที่2จดไว้เลยครับอันนี้เป็นลูกคลื่นลูกที่2ลูกคลื่นลูกที่2นะครับ ส่วนต่างก็ออกมาเท่ากับ 1,946 ลบ 1,891 ออกมา 55 ครับออกมาเท่ากับ55เหรียญเพราะฉะนั้นพอเราได้แล้วว่ามันคือส่วนต่างที่55เหรียญเราก็หาฟิโป3จุดของการ retracement ขึ้นไปนะครับจุดที่1ก็คือ 38.2% ใช่ไหมครับจุดที่1ก็คือ 38.2% จุดที่ 50% แล้วก็จุดที่ 3 61.8% ครับได้ออกมาเท่าไหร่สมาชิกส่งคำตอบเข้ามาเลยครับลูกคลื่นลูกที่ 2 ได้คำตอบเท่าไหร่ ครับ ลูกคลื่นลูกที่ 2 ได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ครับส่งมาเลย 3 จุดครับ ส่วนต่างของ x กับ y ได้เท่ากับ 55เราก็ยังคงรอสมาชิกนะครับรอสมาชิกที่จะส่งคำตอบเข้ามานะครับ สมาชิกส่งเข้ามาแล้วนะครับ คุณศรีกัญญากดได้เร็วมากครับ แปลว่าเข้าใจ Fibonacci ดีแล้ว นะครับ 1,912 เป็นจุดที่ 1 นะครับ 1,912 เหรียญเป็นจุดที่ 1 เนาะจุดที่ 2 ก็คือ 1,918 นะครับ 1,918 เป็นจุดที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 เท่ากับ 1,924 นะครับ 1,924 ดังนั้นณตอนนี้เราจึงได้ แนวต้านจาก Fibonacci ออกมาทั้งหมดกี่จุดครับ 6 จุดด้วยกันนะครับ 6 จุดด้วยกันเนาะ แนวต้านจาก Fibonacci เราจึงได้ออกมา 6 จุดด้วยกันนะครับเรามาเขียนใหม่เลยครับ 6 จุดนั้นคืออะไรบ้างครับ ก็คือนี่เลยแนวต้านจาก Fibonacci 6 จุดนะครับเอามาเรียงกันเลยระหว่าง อันนี้นะครับกับอันนี้นะครับเราก็เลยได้ออกมาเท่ากับ จุดที่ 1 ของแนวต้านก็คือ 1,900 1,912 ใช่ไหมครับเรามาเรียงเลยครับ 6 จุดครับเรียงและตอบเข้ามาเลยครับเรียงและตอบเข้ามาเลยอันที่ 2 คือ 1,915 เนาะใช่ไหมครับจากลูกคลื่นลูกที่ 1 นะครับ 1,915 เนาะ ก็คืออันไหนเอ่ยก็คืออันนี้นะครับ 1,915 เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ 1,918 นะครับ 1,918 จากลูกคลื่นลูกที่ 2 นะครับเหมือนส่งประกวดเลยเนาะเหมือนเราส่งนางงามขึ้นประกวดบนเวทีอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ลูกที่3ต่อไปเป็นเท่าไหร่ 1,923 นะครับ 1,923 1,923 นะครับ แล้วตัวต่อไปเท่าไหร่ครับตัวต่อไปอยู่ที่ 1,924 นะครับ 1,924 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวเลขที่ 6 ตัวเลขที่ 6 อยู่ที่ 1,930 นะครับ 61.8% ของคลื่นลูกที่ 1 นะครับก็จะอยู่ที่ 1,930 เหรียญนะ ทุกท่านเข้าใจตัวเลข 6 ตัวนี้มาจากไหนนะครับ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 2 ตัวแล้ว ใครไม่เข้าใจกด 0 ไอ้ตัวเลขสีขาว 6 ตัวนี้มันมาจากไหน ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 2 ตัวไม่เข้าใจกด 0 ครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้แบบนี้ เราจะได้ แนวต้านออกมาตามนี้เลยนะครับ เราจะได้ชุดของแนวต้านด้วยนะครับ เข้าใจคำว่าชุดของแนวต้านใช่ไหมครับ ชุดของแนวต้านก็คือแนวต้านที่มันใกล้เคียงกันนะแนวต้านที่ใกล้เคียงกัน เนี่ยเราก็จะได้ว่าเจ้า 1,924 กับ 1,923 เนี่ยมันใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ เราก็จับมันคู่กันไว้ 1 ชุดเนาะ แล้วก็ ที่เหลือก็จะไล่ตามนี้ไปนะครับ เราจะได้แนวต้านออกมาทั้งหมด 1912 1915 1918 1923 ถึง 24 แล้วก็ 1930 ออกมาทั้งหมด 5 แนวต้านจาก Fibonacci นะครับ 5 แนวต้านจาก Fibonacci ก็อารมณ์ประมาณนี้วิธีหาแนวรับแนวต้าน แนวต้านก็จะมาจาก Fibonacci นี่คือเป้าหมายของการที่ราคา ลงมาใช่ไหมครับ ลงมาแล้วมีการเด้งกลับ ถามว่ามันจะเด้งได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันจะเด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่ เราก็ได้คำตอบมาจาก Fibonacci Retracement นะครับ ทุกท่านเข้าใจนะครับ ใครเข้าใจตรงนี้กด 5 มาคนละ 2 ตัวครับ อันนี้ก็คือหา Fibonacci Retracement นะครับ ด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าคำตอบมันก็มาเลยว่า อะไร ว่าเฮ้ยราคาลงมาชนแนวรับอ่ะ แล้วมันจะเด้งได้เท่าไหร่ แล้วมันจะเด้งได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็เลยต้องใช้ Fibonacci Retracement ในการหาแนวโน้มของการเด้งขึ้นของราคานะครับ ตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่นายฟิโป ที่ Fibonacci บอกกับเรานะครับ ตรงนี้ทั่วโลกก็ใช้กันอยู่นะกับ Fibonacci ตัวนี้นะครับ ผู้รู้แล้วก็ผู้ที่กำลังรู้แล้วก็ผู้ เข้ามาเรียนรู้ทุกคนเนี่ยต่างเป็นการใช้ Fibonacci ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาในตลาดซื้อขาย ทองคำนะครับ หรือคู่เงินหรือ forex นะครับ ท่านจึงต้องเรียนรู้กับเทคนิค นะครับ กับเทคนิค Fibonacci นี้นะครับ เข้าใจนะครับ ท่านจึงต้องเรียนรู้กับเทคนิค Fibonacci นี้ เพื่อที่ตัวเราจะได้รู้ ถึงแนวโน้มของราคานะครับ ว่าเมื่อราคา ชนแนวรับแล้วมีการเด้งกลับนะครับ ราคาจะเด้งขึ้นไปได้เท่าไหร่บ้าง ตรงนี้เราสามารถหาด้วยตัวเราเองได้เลยด้วยเทคนิค Fibonacci นะครับ ตรงนี้ไม่ยากเลยนะสมาชิก มันเป็นเทคนิคที่ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อน ก็ไปหาซื้อหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของผมมานะครับ มันมีบอกเอาไว้ในนี้นะครับ แล้วเราก็มาเรียนรู้ฟรีๆที่หน้าเพจของเรานะครับ ตรงนี้แค่นี้เองครับ ท่านก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าเมื่อราคาทดสอบแนวต้านแล้วมีการย่อตัวลงนะ มันจะย่อลงมาได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ใช้ Fibonacci ในการหาได้สบายๆนะครับ แล้วหรือล่าสุดเนี่ยราคาทองคำลงมาทดสอบแนวรับที่ 1,890 แล้วไม่หลุด แล้วมีการเด้งกลับขึ้นมา การเด้งกลับขึ้นมานี้จะเด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่ มันก็สามารถหาได้จากตัวเลขจาก Fibonacci Number นี้ มันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่วิธีการหาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ เพียงแค่ถ้าเรารู้ เราก็จะ รู้เท่าทันตลาดได้ครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ นั่นพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะเกิดความเสียหายนะครับ แล้วตัวเราเองตัวท่านก็จะต้องไปตามหาซิกหาทรายจากนู่นจากที่นู่นที่นี่ที่นั่น มากมายครับ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้มันง่ายมากนะครับ กับการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะนั้นผมคุณยุทธสนับสนุนให้ทุกท่านเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็รู้เท่าทันตลาดนี้ด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปให้พอร์ตการลงทุนของเราต้องเกิดความเสี่ยงขึ้นกับตลาดนะครับ เราเข้ามาในตลาดนี้ก็เพื่อหวังว่าพอร์ตการลงทุนของเราจะงอกงามสวยงามเติบโตขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาแล้วให้มันเติบโตท่านก็ต้องมีความรู้ที่จะใช้ในการที่จะทำให้เติบโตด้วยนะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบาก และความรู้ต่างๆเหล่านี้มันหาเรียนรู้ง่ายมาก หนังสือเล่มนี้เล่มเดียวครับ มี 5 เทคนิคที่ต้องเรียนรู้ เป็นเทคนิคพื้นฐานที่ทั่วโลกยอมรับกันและใช้กันอยู่ในเวลานี้ไม่ได้เอาเทรนไม่ล้าสมัย แน่นอนยืนยันตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นแค่ 5 เทคนิคง่ายๆแค่นี้ เรียนรู้ก็ง่ายๆ เรียนรู้ง่ายๆ ศึกษาง่ายๆ เอาไปใช้ง่ายๆแบบนี้ ไม่ต้องไปขวนขวายที่จะหาอะไรเสียเงินเสียทองอะไรมากมายไปกว่านี้ก็ได้นะ สมาชิกทุกท่าน ครับ นั้นวันนี้เราก็รู้แล้วว่าแนวโน้มจะ rebound ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้นะครับ พอร์ตการลงทุนสวยงามเติบโต ฟ้าสดใสสบายสบายทุกวันนะครับ พอร์ต forex สวยงามเติบโตครับ โชคดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ